สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ช่วงนี้นะคะเราต้องเจอกับสถานการณ์โควิด -19 นะคะทำให้ไม่สามารถมาเรียนได้ตามปกตินะคะ จึงต้องมีการเรียนออนไลน์นะคะ การเรียนทุกครั้งเนี่ยถือเป็นการเรียนตามปกตินะคะ การเข้าเรียนแล้วไม่เช็คชื่อกับครูประจำชั้นตอนเช้านะคะ ไม่ถือเป็นเวลาเรียนนะคะ และการเช็คชื่อกับครูประจำชั้นแล้ว แต่ไม่เข้าเรียนก็ไม่นับเวลาเรียนเหมือนกันนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะสอนนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะคะ การประเมินความน่าเชื่อถือของแหล่งข้อมูลอ้างอิงนะคะ แล้วก็และผลกระทบนะคะ นักเรียนสามารถเปิดดูในหนังสือนะคะ หนังสือเรียนวิทยาการคำนวณนะคะ หน้าที่144 นะคะ นักเรียนดูตามเลยนะคะ เราจะได้เรียนรู้ด้วยกันนะคะ ทีนี้นะคะ นักเรียนดูนะคะ เราจะเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 กันนะคะ หัวข้อแรกเลยนะคะ คือเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ ที่มีความพร้อมกับความน่าเชื่อถือ และก็ไม่น่าเชื่อถือนะคะ ก็คือมีอยู่ 3 ประเภทด้วยกันนะคะ ก็คือข้อมูลปฐมภูมินะคะ ข้อมูลปฐมภูมิเนี่ยนะคะ เป็นข้อมูลที่ได้จากการศึกษาค้นคว้านะคะสำรวจแล้วก็สอบถามโดยตรงนะคะ แล้วก็ประเภทที่ 2 คือข้อมูลทุติยภูมินะคะ เป็นข้อมูลที่มีการรวบรวมจัดแบ่งแยกประเภทนะคะ แล้วก็ถูกประมวลผลออกมานะคะ เพื่อให้เข้าใจง่ายนะคะ ต่อมานะคะคือข้อมูลตติยภูมินะคะ เป็นข้อมูลใช้อ้างอิงนะคะ ซึ่งได้มาจากแหล่งสืบค้นนะคะ อย่างเช่นบรรณานุกรมนะคะดัชนีวารสารนะคะ อย่างเช่นนักเรียนเห็นหนังสือเรียนนะคะ นักเรียนก็จะมีแหล่งอ้างอิงมาใช่ไหมคะว่าบรรณานุกรมมาจากที่ไหนบ้างนะคะ ต่อมานะคะเป็นวิธีการประเมินความน่าเชื่อถือของแหล่งข้อมูลนะคะ จะประกอบด้วยต่างๆนะคะ ดังนี้นะคะ ก็คือเว็บไซต์นะคะ ระบุวัตถุประสงค์ของการสร้างนะคะ และให้ข้อมูลในเว็บไซต์นั้นอย่างไรนะคะ 2นะคะ การนำเสนอเนื้อหาที่ได้ตรงตามวัตถุประสงค์ของเว็บไซต์นั้นหรือไม่นะคะ 3นะคะ เนื้อหาเว็บไซต์นั้นไม่ขัดต่อกฎหมายศีลธรรม แล้วก็จริยธรรมนะคะ 4นะคะ มีการระบุเจ้าของบทความนะคะ ผู้เขียนหรือผู้ให้ข้อมูลบนเว็บไซต์นะคะ 5นะคะ มีการระบุที่อยู่นะคะ หมายเลขติดต่อนะคะ อีเมลที่สามารถติดต่อกับผู้ดูแลเนื้อหาได้นะคะ 6นะคะ มีการอ้างอิงแหล่งที่มาของข้อมูลเนื้อหาที่แสดงอยู่บนเว็บไซต์นะคะ 7นะคะ มีการเชื่อมโยงลิงก์นะคะ ไปยังเว็บไซต์อื่นๆนะคะ ที่มีเนื้อหาที่มีความสำคัญกันนะคะ 8นะคะ มีการระบุวันเวลานะคะของการตีพิมพ์หรือเผยแพร่ข้อมูลบนเว็บไซต์นะคะ และมีวัน เวลาที่มีการปรับปรุงเนื้อหาครั้งล่าสุดนะคะ 9 นะคะ มีช่องทางสำหรับผู้อื่นเพื่อแสดงความคิดเห็นนะคะ แล้วก็ 10 นะคะ มีข้อความเตือนให้ผู้อื่นเข้าใจและใช้วิจารณญาณในการเข้าชมนะคะ แล้วก็ตัดสินใจในการใช้ข้อมูลบนเว็บไซต์นั้นนะคะ 11 นะคะ มีแหล่งที่มาของผู้สนับสนุนนะคะ ส่งเสริมในการสร้างเว็บไซต์นะคะ หรือระบุความเป็นเจ้าของของเว็บไซต์นั้นๆนะคะ ต่อมานะคะ เป็นเหตุผลวิบัตินะคะ ก็คือเหตุผลวิบัติก็คือมีผลกระทบยังไงนะคะ อันนี้เป็นการใช้ตรรกะในการวิเคราะห์นะคะ ที่ไม่ถูกต้องครบถ้วนนะคะ นักเรียนก็เพื่อให้เกิดความน่าเชื่อถือในทางจิตวิทยานะคะ แล้วก็ส่งผลให้คนจำนวนมากนะคะ เกิดความเข้าใจผิดนะคะ ก็จะเกิดเหตุผลวิบัติขึ้นมานะคะ นักเรียนดูตามลูกศรเลยนะคะ จะเป็นการเชื่อมโยงนะคะ เหตุผลวิบัติว่ามันจะเกิดเป็นเหตุผลวิบัติยังไงนะคะ เหตุผลวิบัติเนี่ยมันคืออะไร ก็คือการละเว้นหรือข้อยกเว้นนะคะ การสรุป เหมารวมนะคะ การสรุปนอกประเด็นนะคะ การยกเหตุผลนะคะ ผิดและอาจเกิดความเสียหายได้ อันนี้คือเหตุผลวิบัตินะคะ อันนี้ต่อมานะคะก็จะเป็นการรู้เท่าทันสื่อนะคะ นักเรียนต้องมีความรู้เท่าทันสื่อ สมัยนี้นักเรียนใช้เทคโนโลยีเยอะใช่ไหมคะ อาจจะมี 5 องค์ประกอบนะคะของการสื่อ การรู้เท่าทันสื่อนะคะ การเปิดรับสื่อนะคะ 1นะคะ การเปิดรับสื่อเป็นการเปิดรับเข้าใจการวิเคราะห์สื่อนะคะ แยกความคิดและอารมณ์ออกจากกันนะคะ 2นะคะ การวิเคราะห์สื่อ การแยกแยะองค์ประกอบนะคะ ในการนำเสนอของสื่อว่ามีวัตถุอะไรนะคะ 3นะคะ การเข้าใจสื่อ การตีความสื่อหลังจากเปิดรับสื่อไปแล้วนะคะ เพื่อความเข้าใจในการสิ่งที่นำเสนอนะคะ 4นะคะ การประเมินค่านะคะ การประเมินค่านะคะ เป็นสิ่งที่สื่อนำเสนอนะคะ ว่ามีคุณภาพและคุณค่ามากน้อยเพียงใดนะคะ 5นะคะ การใช้สื่อให้เกิดประโยชน์นะคะนำสิ่งที่เราวิเคราะห์เนี่ยนะคะ ไปใช้ประโยชน์เลือกรับสื่อเป็นนะคะ ส่งสารต่อได้นะคะ แล้วก็ตอบกอบกับสื่อได้นะคะ อันนี้นักเรียนสามารถดู องค์ประกอบนะคะ การรู้เท่าทันสื่อนักเรียน เพราะว่านักเรียนติดตามการใช้เทคโนโลยีสื่อสารนะคะ มากอยู่แล้วนะคะ นักเรียนก็ต้องมีการวิเคราะห์องค์ประกอบนะคะ ว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวสัปดาห์นี้นะคะ นักเรียนได้เรียนเรื่อง การอะไรคะ การประเมินค่านะคะ ความน่าเชื่อถือแล้วนะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ